คลิปต่อไปครับคลิปที่สองครับ เดินทางมาจากไปแล้วครับขอนแก่นครับ มาฮอดบ้านเชียงใหม่ครับ อำเภอ โพชัยครับอำเภอโพชัยครับ บ่ไก่เด้อครับบ่ไก่ครับ ครับ
31.9
31.9ไป ครับ
ถอดเกือบถอดเกือบเห็นมันมึน
โอ้ย เล่นไว้เอาผู้เฒ่าเบิ่งเห็นหนังพวกมันใจไว้ตายยากอีกเลย
เนี่ยกูก็มีเนี่ย โอ้มันนั่นเล่นแต่ปลาตัวเก่า ตัวไม่ติ ตัวนี้ไปแล้วติ
มันอยู่แล้ว
ฟังข้าวเดียวเดี๋ยวก็ลงมา
ไปแล้ว
ไปแล้ว
มันฟื้นได้มันก็ไปครับ
มันถาม มันถามมึงอยู่ตัว
จอบมึงอยู่ อย่าตีอย่าตี
มึงเนี่ยเขาหาเล่นปลา <laughs> อายุนี่น้ำไม่หาเล่นปลา
พื้นได้ก็ไปเนาะ
ตัวนั้นก็คิดว่ามันจะอยู่ที่ มัน ไปแป๊บเดียว อันตายนี่ก็คือ อันที่ตายก็ตายอยู่ตรงนั้นในรถมันบ่ตายนี่ก็คือ รอดครับ
คือไงเพิ่นนั่นน่ะกันตายไปเนาะ
ครับอันตายตายแล้วตายยังเสร็จแล้ว
29.7
29.7ไป
ว่างไว้ตอน มันตำกันปลาเงี้ยงมันนั่นเนาะ เงี้ยงกัน
แรงตำปลาแล้วบ่มีเนี่ยก็ไปอาดลาดแล้ว
ปล่อยลงกระแลนส่วน
ขามันบ่มีผ้าเด้เว้ยพุ่น
กลางน้ำ
กลางบ่อฟังพุ่นแล้วบั่มบึมบั่มครับ
พ่อน้ำไม่ฟังเลย
ตับแตก
อันนี้นั่นได้ปลาใส่ได้นั่น
เป็นหยังดอก
เออมือจะไปไก่เด้อเงียงมัน
แข็งแรงดีครับแข็งแรงดี ครับ ครับ
ครับก็ปลาดุกพุ่นนี่ บางเงียงมันนะ
เขาป้าบัวอยู่ตั้งมั่งคนละวันนี้มันมีโฮมมันเย็นใต้ใบไม้
โอ้เพิ่นน่ะเพิ่น
บัวมีหนามเนาะ
มันไม่ได้กินบัวเนี่ย
32.4ไป
ตัวนี้เสร็จแล้ว
ครับเปาะ
ตัวเขาเลย
เด็ก ปูน้ำบอกนะ
ไปแล้ว
ลูกแม่เดียวกันบ่
มันบ่ยีตื้นไปนี่หรอกกันไปได้ นั่นแหละมันลงทุนน่ะ
มันสิลงไปหาน้ำเย็น
เพิ่นกำลังสงับไปไงกำลังโคนน้ำออก
พนเศร้าเมาแล้วแล้วก็ พังได้ก็ไปอาลานั่นตัว คลิปนี้ครับ
39.2
392ไปครับเอาคลิปนี้คลิปที่2ครับ
เที่ยวดูอะไรมันก็มื่นไปแล้ว